Baby, let me hold you. To get money. Baby, let me hold you. Piece of pie, no some. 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 Piece of pie, no some.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะเริ่มต้น
การริเริ่มที่มาของธนาคารขยะนะคะ ก็คือได้งบประมาณจากเทศบาลเพื่อทำสภาเด็ก นำมาจัดการทำโครงการขยะรีไซเคิลค่ะ
เริ่มต้นก็จะมี 6 คน โดยเริ่มเอาขวดพลาสติก ขวดแก้วนำมาขายเป็นอย่างแรกก่อน
ใช่แต่ตอนนี้นะคะสมาชิกมีกี่คน
60 คนค่ะ
60คนทำมากี่เดือนแล้ว
3 เดือน
แล้วมีการแบ่งหน้าที่กันยังไง
1. ผู้จัดการ 2. การบันทึก 3. ฝ่ายบัญชี 4. การชั่งขยะ 5. การคัดแยกขยะ
คัด อืม
6. การคิดเลขค่ะ
ก็คือคิดเงินอ่ะ แล้วก็ทำไปเนี่ยได้อะไรบ้าง
รู้จักอดออมลดขยะในชุมชน
สร้างรายได้
สร้างรายได้ให้แก่ตนเอง
ก็ดีใจนะคะที่มีการโครงการนี้ขึ้นมาทำให้รู้จักการ ทำบัญชีมากขึ้นค่ะ
อืมคนอื่นล่ะ
เช่นกัน
เช่นกัน
เป็นประธานชมรม การทำดอกไม้จันทน์ของผู้สูงอายุตำบลพระยาทศอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีค่ะ การทำดอกไม้จันทน์นี่ก็ เริ่มมาตั้งแต่ปี 52 สมาชิกที่ช่วยก็เป็นผู้สูงอายุมีประมาณทั้งหมด 20 คนนะคะ สิ่งที่ทำก็คือจุดประสงค์ในการรวมกลุ่มก็คืออยากให้ผู้สูงอายุมีงานทำมีรายได้ แล้วก็อยากให้มารวมกลุ่มกัน มีการพูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะคะ เวลาทำนะคะ แต่ถ้าใครมีธุระอะไรก็อนุญาตให้ไป ได้ สินค้าประเภทที่ทำก็คือการทำพวงหรีดทำช่อประธาน และก็ทำดอกไม้จันทน์ค่ะ ลักษณะเด่นของสินค้าที่ผลิตก็คือมีคุณภาพดีไม่หลุดง่าย มีความแข็งแรงทนทาน ก็ความรู้ที่อยากได้เพิ่มเติมก็คืออยากให้มีวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำดอกไม้จันทน์เพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่ได้รับในการอบรมครั้งนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำบัญชี รายรับรายจ่ายของชมรม ทำดอกไม้จันทน์ค่ะ
ป้าชื่อสงกรานต์หนูแก้วเป็นตัวแทนของกลุ่มทอผ้า บ้านต้นตาล
ครับผม ครับผมจุดประสงค์ในการรวมกลุ่มของ กลุ่มทอผ้านี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ให้แม่บ้านมีรายได้เสริมช่วยเหลือครอบครัว ไม่ต้องอยู่ว่างๆไงมีงานทำ
อืม สินค้าหลักของกลุ่มทอผ้านี้มีอะไรบ้างครับผม
มีผ้าพื้นผ้าตัดเสื้อ ผ้าถุงผ้าขาวม้าย่าม
อ๋อ
แล้วก็ผ้าสีตะกอผ้ายกมุกผ้าถุง
ครับผมแล้วประวัติความเป็นมาของกลุ่มทอผ้าอย่างนี้เริ่มต้นมาจากตรงไหนครับผม
เริ่มต้นมาจากคือ เดิมอาชีพทำนาเดิมนะอาชีพหลักทำนาและอาชีพรองคือทอผ้า ทีนี้ทอผ้าขายปีละครั้งตอนแรกไปขายหน้าพระพุทธบาทอ่ะเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนทอกี่มือกี่มือทีนี้มัน ไม่พัฒนากรมส่งเสริมพัฒนาชุมชนเขาก็เลยพัฒนาเป็นกี่กระตุกทอขึ้นแล้วไวขึ้น แล้วก็มีลูกค้าเยอะ คล้ายๆเขาลงอินเทอร์เน็ตนะพวกข้าราชการอ่ะเขามาสั่งซื้อเป็นทีมใส่ทำงานเขานิยมให้ใส่ผ้าไทย แล้วก็มีประเพณีไทยยวนด้วยที่นี่อ่ะ แต่งไทยประยุกต์กับแบบนุ่งผ้าถุงแบบทางเหนือ วัฒนธรรมมาจากทางเหนือ อ่ะแล้วก็ถาม
ครับผมแล้วสินค้าพวกประเภทผ้าทออย่างเงี้ยครับผมของกลุ่มทอผ้าที่เนี่ยครับผมก็คือแตกต่างจากที่อื่นหรือว่ามีความโดดเด่น ในด้านใดบ้างครับผม
ก็เหมือนทั่วไปแต่ของเราเป็นเอกลักษณ์คือ แถวนี้เขาจะใส่ไทยยวนจะใส่ผ้าถุงลายขวาง
อืม อ
เป็นเอืกลักษณ์ของไทยยวน
ม
ถ้าเป็นผ้าถุงลาวก็จะใส่ผ้าถุงลายลงลายตั้งขึ้นน่ะ
อ๋อ ครับผม
ที่นี่เขาใส่ลายขวางเป็นเอกลักษณ์ของไทยยวน
อืม ครับผมแล้วที่สมาคมที่เนี่ยครับผมเคยได้รับรางวัลอะไรมา ไหมครับผม
กินรีทองคำ
ครับผม
แล้วก็โอท็อป โอท็อปสี่ดาว
อ๋อครับผม
เป็นสินค้าโอท็อปที่นี่
กินนารีทองคำนี่คือได้จากที่ไหนมาบ้างครับผม
ได้มาจากของอสมทหรืออะไรการท่องเที่ยวทททอะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผมนั่นคือรางวัลใหญ่ที่น่าภาคภูมิใจมากเลยนะครับของที่นี่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผมที่เห็นอยู่นี่ก็คือทำเป็นผ้าขาวม้าเสร็จแล้วนะครับเป็นลายสลับ อ๋อกว่าจะได้ลายตรงเส้นเส้นหนึ่งก็ตั้ง20-30ทีเลยใช่ไหมครับผม
จ้ะเอ่อ
อ๋อตอนนี้ครับ
เดี๋ยวตรงเนี้ย ตรงนี้ 20
ป้า คุณป้าเขากำลังจะนั่งสอยผ้าให้ดูนะครับผม อ่า
ตรงนี้ไม่ได้เล่นลายตรงนี้จะเป็นชาย
อ่าเล่นลาย
ผ้า
อืม อ๋อ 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 อ๋อนี่คือจะขีดสลับกันนะครับผม อืม อ๋อ
มันคนเดียวนะ ว่ามันคนเดียว
<laughs>
ถ้าพี่ฝ่ายยาวผ้า
อ๋อ อ๋อเพื่อนๆจะเห็นลูก แล้วไอตัวที่มันวิ่งวิ่งอยู่นี้คือมันทำอะไรครับ
เขาเรียกว่ากระสวยไง
อ๋อกระสวยกระสวยคือเหมือนแบบว่าดึง ดึงเส้นไปเรื่อยๆดึงเส้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ดึงเส้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดหมดก็เอาใหม่ใส่
อ๋อ อ๋อตัวนี้นะครับกระสวย
เรียกว่ากระสวย กระสวย
อ่า อ่าตัววิ่งไปแล้วนะครับกระสวย อ๋อ อ๋อ อืม
ตอนนี้ได้หมด
อ๋อนี่คือตอนนี้คือได้หมดแล้วนะครับผม อ๋อ
ได้หมดก็เอาได้ใหม่ใส่
รอ ได้ที่ไม่ทำเป็นลาย
เมื่อกี้เริ่มจากตรงนี้
ใช่ครับโอ้โหตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ครับลายตอนที่เริ่มต้นคือเราเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับผม นะครับอันนี้ที่เราทอขึ้นมาเรื่อยๆที่เราช่วงระยะเวลาที่เราถ่ายนะครับช่วงที่เราทอใช่ไหมครับผม
ตรงนี้มันขึ้น
อืม
ทอตอนแรกมันจะไม่สม่ำเสมอหน่อยื
อ ม
แรงกระแทกอะไรเงี้ย
อ๋ออยู่ที่ลายเกี่ยวกับการกระแทกด้วยใช่ไหมครับ
Baby, let me hold you. To get money. He's so powerful.